โอ้ อุปกรณ์ <laughs> ใส่ยี่สิบเจ็ดแรงอีกแล้วมือนี่
มันต้องยวงใส่หรอ
มือนี่เป็นแนวหยอดเนาะมือนี่เป็นผาน
แล้วฉีดยาไง ที่ไป เบิ้งเครื่องฉีดยาไปก็มันอยู่ไปไปเบิ้งมอเตอร์ไปเบิ้งของแบบฟังปุยปั้นไปน้ำแล้วฉีดยาน้ำหลังไปเลยนะคายานะเอาแบบเดียวจบไปเลยนะ แห้งมวนยังไงแห้งที่จะสบายครับ
เออมันอุปกรณ์มันต่อได้ทีละหลายอันอยู่ว่าแต่เฮา
อืม บ่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเอาโตโตโต
อ่า แยกอะแยกอะเออ
เออ มอเตอร์บ่ใหญ่ดอก ใช้มอเตอร์เครื่อง
ผานดอกบัวเด้ผานโบราณเอามาใส่ได้คือเก่า
อืม ได้บ่
เสียผานเบิกกันบ่ตอนนี้
นี่ผ่านเบิกออกเพราะผ่านเบิกเข้าใส่เงา
อ่า เข้าใจอยู่หมายถึงว่าแหวกสองทางกบเงาสองทางกันบ่
แม่น
เงาสองทางนี่ปลายผานต้องจุกันทั้งหน้าเด้
ครั้งนี้นะบีเดอีกอันหนึ่ง
โอ้สิซอยสองผานมันเถอะอ๋อ
เออสองผาน
ที่จริงผานเดียวก็พอเด้หรอ
ไม่งั้นผ่านเดียวก็ใส่ขี้เมาตัวนี้ก็ได้แต่
ใช่ไง
มันบ่เท่
มันมันบ่เท่
มันก็กิน
มันร่องมันงามกว่าคันสองขายไป
เออก็แม่นอยู่
ร่องมันขึ้นสูงกว่าร่องมันใหญ่กว่า สวย แต่เห็นแล้ว เพราะว่ามันมันก็ว่าอยู่เล็กก็ว่าแบบแบบแบบสองผ่านก็มีอยู่มันหัก
อืม
มันก็เขาก็บอกว่ามันบ่งามแต่รถมันก็ลากได้คันคันเอาสี่ผ่านรถมันยี่สิบสี่แรงมันลากเบิกได้
ยี่สิบเอ็ด
ผมหักผมหักลั่นเองเออยี่สิบเอ็ดของมัน
รถนาเล็กยี่สิบเอ็ดเบิด
บัดนี้ผานผานกินในผานกินในอยู่หลังกันบ่
มันว่าอยู่ แม่น
อ่า
มันหักดันเองมันว่าผมหักดันเองซึ่งเขาผมบอกว่าบ่ให้ซื้อมันว่า
ของสำเร็จนี่บ่
มีหมื่นแปด
โอ้เฮ็ดเอาแล้วครับท่าน
มาซื้อนี่อะไรหมื่นนี่
ซื้อเหล็กเบิดมาจักบาทแล้วนี่
รวมเหมือนกันแม่นแม่นซื้อใหม่เมื่อกับห้าพันเนี่ย
อ่า เพราะว่ามีเหล็กเสี่ยงกงนำมันบ่
แม่น มีของเจ้าของนั่นนี่นี่นี่
เออ โอ้อันนั้นบ่นับดอกจักหน่อยก็เอามาได้ได้ซื้อใหม่มาแทนดอกก็นั่นน่ะ
บอกแล้วมาเอาอยู่นี่หมื่นหนึ่ง
อืม
ก็หมื่นสามซะ
เออ ค่าตาเปียก
เออค่าตาเปียกหมื่นสามได้เลยเฮ็ดได้เลย
โอ้ยร่องใส่เนาะหม่องร่องคือบ้านเขาเนาะบิ๊กเอ้ย
นี่โรคปลามันเลยเหรอเนาะ
เอาจริงแล้วเด้อ
เออป่าลงมันเลย
เออ
เนาะสนามบ้านเขา
ไปลงแล้วกันไปท่ายผมไม่หมดเด้อ
เออนั่นน่ะมือร่องเดี๋ยวจะไป
ไปเอามันเออหมื่นสามจัดให้เลย
ติดตามชมอีกทีนึงโฆษณาขายให้พร้อม เออ แต่ว่าเฮ็ดให้ทันเด้เขามีออเดอร์แล้ว เอารอชมเด้อรอชม ผ่าน เบิกร่องมั่น รถมินิคูโบต้าอยู่ดีไม่ว่าดี เงินสามสี่แสน ต้องมุดปลามันนะวะที่นี่ เอาติดตามชมมือร่องพุ่นละ ให้สร้างบิ๊กเขาจัดการก่อนเนี่ย บิ๊กวิจัย
นำ
เสียของมาจากกันกำลังสีงามๆเลยว่า
เนาะสัน
โอ้ซุปใส่วะที่นี่
น็อตมันที่นี่
บิ๊กคันเฮ็ดปึ๊บแม่สิขายให้ยายนั่นก่อนเลยหมื่นห้า
ใช่เลยบ่มิแต่สิมายืมไปใช้ว่าซั่น
อืม
แม่เนี่ยเห็นของขาย
แต่อันแนวลอยพุ่นก็สิยืมไปใช้เลย อ๋อนี่ ตัวที่สองนี่ ของมันมันของเล็กมันว่ามันกดน่ะมันบ่เมิดตัวกลางมันกินบ่เมิดรถมันลากบ่ไป มันเลยได้ได้ได้ใช้ได้สองใบนั่น
อ่า
แต่ว่าเจ้าของนี่อยากขายแต่ว่าเมียกับกับลุงว่าซื้อน้ำกันเขาแล้วบ่ให้ขายมันก็เลยบ่ได้ขาย
โอ้ยขายมากของทางนั้นเขามาดัดแปลงกึกกักมันก็ได้เห็นตัว
จากนั้นแล้วก็ไปเบิ่งของมันรถเอ้า
เออ
กูให้เป็นอยู่ตัวนี่แกจังไม่เฮ็ดนี่ก็ไปถ่ายรูปพร้อมไป
เอาซ้ำใด
ประมาณซ้ำนี้แหละลูกแล้วเราจะไปตั้งอีกทีหนึ่งครับไปดึงเบิ่งก่อน
อืมเอา
คันเขาเลยนะ
ตัวนี้มาใส่บ่เนี่ย
เอาสุบตัวอย่างตัวไทยมันกันนะ
ใส่ตัวนี้ก็ใส่
ใส่ไปกวน
โอ้ต้องได้ค่ายนอนก่อนแล้วพี่
อืม
เอาลงเหรอลูกเอาลง
คลายนอนออกก่อนคลายมันขาดไปเลย ต่อความรถ
ค่ายขาดก็ว่าแก๊สเป่าขาดได้มวนกัน
เจ็ดเป่าแล้ว
นานเป็นจังได
เอาแมนเบิดเลยเหรอ
วิชาเริ่มแข็งกล้าแล้ว
เออมีนอนไม้อยู่นี่
เออ
นี่นี่เออพอดีแหละตัดทิมเลยนี่
เออ
<laughs>
วิชา
ไปให้หนูปีมันตัวไหนเก็บมากตัว
วิชาเริ่มแข็งกล้าแล้วตัวไหนมัน
บ่มีหรอกนะ
บ่มี
มึงลองค่ายมึงก่อนบิ๊กตัวไหนค่ายได้ก็ยังค่าย
คลายมันมีตัวคลายได้อยู่ลูก
อันตัวไหน
แต่ขนาดไม่ขนาดเอาแปลงท่องเหลืองมานี่คลายได้หมดเลยเดี๋ยว
เออตัวไหนค่ายได้ค่ายออกไปก่อนอันใดฝืดๆมันสู่มือเขายังปลด
ทางตัวนี้สิได้ดัดอยู่เพราะว่าให้มันตรงคันไส้
อ่า
เพราะว่าของเขาใช้สปริงนะเขาสิใช้สปริงแบบรถง่ายได้นะตัวนี้ ใช้สปริงนี่มา มา
ยังไปอีกยังไปทางเพื่อนเออ
อืม
นั่นละคักปัญหา
ลงไปก่อน
โอ้ปัญหาเลยเหรอที่นี่
ฮะ
แฟนมันดีสะ
นั่นดิจับอยู่น่ะ
หัว <laughs> จับซอยนะตอนนี้
เนาะ ระวังหนีบมือ
อืม
หนีบกับห้องแห้งๆ
ใส่ทางนั้นก่อนลูกใส่ทางนั้นก่อน อืมเข้าใจนั้นแล้วปล่อยได้เลย
เนี่ยติดสนิมเป็นไหนแม่ว่าแม่
เอามือออกเลย
เอา เอา
อืม
หันเลยไป
อย่ากดดันนะมันศีรษะ
ว่าแล้วว่ะ
เห็นบ่
ระวังระวังหนีบมือกันระวังหนีบมือกัน
มาปล่อยได้แล้ว
น่ะ น็อตตัวใหม่มีกับว่าใส่
มันก็คือรถซางมันทีละ
บ้า เฮ็ดดีแล้วเดี๋ยวมันจะไปตัดอันหากเขาเงามันมันสิหัวบ่โผล่ เว้ยอยากเฮ็ดก็ลองมึงเด้อนี่ ได้งานอยู่เด้อ
โอ้ต้องเครื่องมือพร้อมได้
ยับอันนี้เขาไปอีกพันหน้านี่หรือจะเอาพันหลังออกก็แล้วแต่เอายับไปหย่อทางหน้าดีกว่า
ครับ อืม
เออ
นั่นละประมาณนี้ละโดยประมาณ
มันหย่อไว้เขาต้องไปตั้งก่อนว่ามันสิกินขี้ไถมันสิเวียงฮอดกันบ่นะ
อืมอืม
แน่นอน
ต้องไปลองอยู่หม่องของแท้
แม่น ว่ามันกินขี้ไถมันงับฮอดกันบ่
ตัวนี้มันก็ต้องมาซุดพี่อยู่แล้ว คำยาวตัดออก นี่
มันมีตัดเล็กมันมีเอาเง่าก็สั่นเลยเง่านี่แบบมันใจ
อืม
บ่
ได้นะ
มาหาเฮาจึงดึงดอกเพราะว่าเพราะเม็ดมันพอวัดมามันกับเม็ดยี่สิบซ้ำนี่พอก็เลยเอาเม็ดยี่สิบตัวนี้มันตัดเข้าไปได้อยู่แล้ว
จะเอาตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
อืม พอคันเอาใส่หิมาเอาคัน
อืมเอาลุย
เบอร์สิบเก้าใช่ปะ
พูดทั้งนาใส่